อ่ะพวกเรานั้นจนทำทุกวันเบียร์ไม่มีเราก็หุ่นกันทำแบบนี้กันแทบทุกวันเว้นวันเสาร์ไว้พบพกกูยันหนึ่งมัดหนึ่งร้อยหนึ่งโลเจ็ดร้อยเอคอหนึ่งร้อย
อันตรายจังวะ
ความเร็วแน่เลยสิบสามวิ
โอ้โหเน้นเวลา
โอ้เก็บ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 
ไอ้เหี้ยลงมาข้างล่าง
ไม่
ไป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 ขวาก่อนพี่ไปขวาก่อน
ขวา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 
ขี่
ช่วยเก็บดิเหยียบหัวเหยียบหัว
เหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัว
เอาดิ
สวยสวยไป
ไป
ขี่ขี่ขี่สวยสวยไป
เหยียบหัวกูข้ามไปเหยียบหัวกูข้ามไปเหยียบหัวข้ามไปขึ้นไป
เหลือ
เหยียบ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 
ซ้อนอีกตัวหนึ่ง
ชนะ
เหยียบ
ไอไอปอนมึงก็ไม่ไปมึงเหยียบหัวกูทำไมเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
เหยียบดีน่ะนะ
ไป
ข้างล่างหมดแล้ว
ข้างล่างหมดแล้วเหลือข้างบนเหลือข้างบนเหลือข้างบนอะไรเนี่ยพวกมึงเนี่ย
ปวดหัว
ทันปะทันปะทันปะ
เฮ้ยโดน
บนบนบน
โอ้กุญแจออกแล้ว
ผมบอกเลยถ้าถ้าไม่มีผมเมื่อกี้
กันแยกไปซ้ายไปซ้ายขวา
เก็บไม่เก็บล่างก่อนเก็บล่างก่อนเก็บล่างก่อน
บนกับล่างสองส่วนพร้อมกันเลยเอาแล้วมึงก็เอาเรื่องสักฝั่งดิ
ซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อนแดงเหยียบ
ข้างล่างหมดข้างล่างหมด
แดงขึ้นแดงขึ้น
พี่ปอนนี่ทำไม
โดดโดด
นี่ไงเหยียบไง
โดดโดด
ใครใครใครได้ขึ้นมาหน่อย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 
รอรอเอ้ข้างบนขึ้นไปหมดเลยก็ได้พี่
ยาเอา
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
โดดไปยาโดด
เร็วเร็วเร็ว
ไปไป
ซ้าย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 โดด
โกุญแจอยู่กุญแจ
ดด
กุญแจ
ไปไปไปพี่
ไปเฮ้ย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 
เฮ้ยเจ็ดวิเฮ้ยหลบหลบให้ยาก่อนให้ยาก่อน
เอาแหละไอ้สีม่วงนี่มันเป็นเอ๋อหรือไงวะ
แล้วเอากุญแจกันไปทำ
เออมันแย่งกุญแจกู
เอาเร็วเร็วเร็วทางไหนก่อน
เฮ้ยมามาบนคนนึงบนคนนึง
กูล่างกูล่างมามาทางซ้ายก่อนดิมาทางซ้ายก่อนดิทางซ้ายทางซ้าย
ซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายซ้ายซ้ายต่อ
ซ้ายหมดแล้วล่างหมดแล้วล่างหมดแล้วซ้ายล่างหมดแล้ว
เหลือบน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 
เออเอา
ต่อตัวกันข้างบนอ่ะ
เอาเร็ว
เออสวยสวย
ไปไป
อ่าเหยียบไปเหยียบไป
เอาเหยียบมานี่นี่เหยียบเหยียบเหยียบเออ
ไปเลยทางขวาทางขวาเดี๋ยวเก็บล่างเอง
ไปไปไปต่อขึ้นมาโดน
เอาเอานี่เอานี่
เร็ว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 
เอานี่เอานี่
ไปเร็ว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 กุญแจกุญแจ
ให้คนได้กุญแจไปเปิดก่อนให้คุณโอ้โหไม่ทัน
ลงไปลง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 เอ้า
ไม่เอาใหม่นะซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อนทั้งหมดซ้ายก่อนทั้งหมดซ้ายหมด
ไป
ไล่ไปไล่ไป
เหยียบเหยียบเหยียบอ่ะยืนต่อตรงนี้ให้เอาขึ้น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 
กูสีชมพูเหยียบบนหัวสีชมพูขึ้นไป
เอาขวาขวาขวาไล่เก็บขวาเอาชมพูโดดชมพูโดดโดดโดด
ไม่เราต้องมาเรียงกันข้างล่าง
โดดให้คนได้กุญแจไปเปิดประตูก่อนที่เหลือไม่ต้องไปชิดประตู
งานคนได้ไปเปิดเลยไปเปิดเลย
ไป
ไปเลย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 
ไปไปเอ้า
ไปเลย
ไป
ไปเลยย่าอยู่ที่มึงอยู่ที่มึงมึงเห็นตัวข้างบน
ดิ เอาไปดิสีฟ้า
พี่ไอพี่ไอเข้าไป
สิไป
พี่ไอ อะไรโอ้โห
อย่าได้
กูบอกว่าให้มาเรียงกันข้างล่างให้คนมีกุญแจเขาเดินข้ามไป
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไป
ว่าติดอยู่ด่านนี้ไม่ต้องไปไหนละ
สางซ้ายล่างหมดแล้วซ้ายบนไม่เอาวะ
รออยู่รออยู่
ก็แบ่งคนกันที
ม่วงโดดม่วงโดด
ขึ้นหัว
โดด
ขึ้นไป
โดด
หัวไปลงไปปึ๊บ
ไม่ล่วง
ไม่ปล่อยให้เขา
ม่วงโดดขึ้นไปม่วงโดดขึ้นไป
เอาขึ้นไปเออขึ้นไปสีแดง
โดด
สีแดงแดง
เราเรายืนชิดนี้พี่ไอ้ยืนยืนชิดสีเหลืองเลยยืนยืนชนเออเขาเหยียบผ่านไหม
เอาเร็วเร็วเหรียญเดียวแล้วเอ้ยสีแดงเก็บ
ไปสีแดงไปเลยวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว
ถอยถอย
ม่วงแทน
ไปเลย
ม่วงแทน
ไปไป
เปิด
เอาสีแดงเอา
ไอ้ดิเอ้าสีแดงสีแดง
สวนเลยอะ
แล้ววิ่งกลับมาทำไม
ไม่เวลาเวลาได้กุญแจแล้วทุกคนไปกองด้านซ้ายล่างก่อนอย่าใครไปอยู่ด้านล่างขวาเลย
ไอ้ปอนมึงมานี่ก่อนเขาเก็บฝั่งนี้ก่อน
โอ้ไม่นะ
อ่ะโดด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 
เอา สีสีเขียวเหยียบไป
ไปโดด
จ่าวันหัวเราพวกเราอ่ะว่าเก็บง่ายๆอ่ะ
โดดสวย
พาพิยาโดดพี่
เอ้ยขึ้นไปข้างบนก่อน
บอลเก็บบอลเก็บมันเลี้ยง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 
ขึ้นไปเหยียบหัวไป
ซ้ายเลยไปกองอยู่ซ้ายหมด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 ครับ
ไปไป
ไปไป
เอา
ไปสีขาวไป
โดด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 
โอ้บอกแล้วเรื่องกองแม่งเลย
บอกให้ไปกองไม่บอกให้เกยกองซ้ายตั้งแต่แรกเลยไม่ต้องลงมาล่างขวาเลย
อ่าโอเค
เลยให้เหลืองไปบนสักสองตัว
ไปซ้าย
ไอปอนมันก็ไปขวาตลอด
ผมอยู่ล่างซ้าย
เหยียบหัวไปแดงแดงขึ้นไป
มึงอยู่ล่างขวาเมื่อกี้ปอน
ล่างซ้ายสิผมอยู่ติดกับพี่นี่ไงเนี่ยนะที่ผมยืนนี่เลยไม่ต้องทำอะไรเราไอ้เพื่อนเหยียบหัวไปพี่ไอ้
เอาเหยียบ
ไปอยู่ฝั่งซ้ายบอลอยู่ฝั่งซ้ายอย่าขวางทางคุณกุญแจไปอยู่ฝั่งซ้ายไป
อุ้ยสีเหลืองอยู่เนี่ยเฮ้ยอย่าไปยืนบนนั้นดิยืนข้างล่างดิข้างล่างนี่ให้เพื่อนเหยียบไหม
นั่นแหละกุญแจมันจะผ่านมือไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะไม่ถึงไอ้สัตว์
ไม่มันผ่านได้มันผ่านได้แต่ว่า
ไปพี่ไป
เห็นไหม
มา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 เหลืองมาเลยมามาเขียวมา
บอกแล้วกุญแจผ่านมือถ้าเกิดไปขวางไอ้
เห็นปะอัจฉริยภาพขนาดไหน
อัจฉริยะเหี้ยอะไรมึง
เอกาชิบหายเลยมันยืนตำแปะอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้
ยืนดักกุญแจไอ้บอสมันสัตว์ตรงนั้นน่ะ
กว่าจะผ่าน
เพราะไอ้ปอนตัวเดียวเลย
สมเพช
ปุ่มอย่าปุ่มอะไรเนี่ยเล่นยังไงเนี่ย
เหยียบปุ่มเหยียบปุ่มเหยียบเหยียบทุกปุ่มปะเอาไปไปไป
เร็วสีแดงพาไปหน่อย
เหยียบเอาเหยียบ
เอ่อพี่ไอต้องพี่ไอพี่ไอต้องขึ้นข้างบนต่อพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่
เอาเหรอมันมีอีกเหรอ
เอากุญแจอยู่นี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเนี่ยเห็นไหมพี่
ไม่ถ้าเราเหยียบถ้าเราเหยียบปุ่มแดงเราจะได้เวลาเพิ่ม
โอเคเรารู้แล้วเรานี่เราปล่อยฟรีไปก่อนไป
เหยียบทุกปุ่มที่เห็นเลย
โอเค
เน้นซ้ายก่อนแล้วไปจบขวาผมโดดขึ้นนี้แล้วผมปาดข้างบนให้ปึ้ง
ไปไปฝั่งนู้นเก๋หมดความยางพี่วิ่งกันนะวิ่งกันนะ
วิ่งเลยพี่วิ่งเลยวิ่งเลย
เก็บกุญแจปาดปาด
ย้อนกลับมาเหลืองย้อนกลับมาเหลือง
ย้อนกลับมาย้อนกลับมา
เราอย่าย้อนมากเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 เดี๋ยวคุณมันดักคุณเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวโดดทับหัวกันให้มันสูงสูงให้คนเปิดกุญแจ
อ่าขึ้นขึ้นขึ้นหัวผมพี่
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 เฮ้ยเนี่ย
ไป
เร็วสองวิอียะ
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ง่ายว่ะ
เราเล่นมาแล้วยี่สิบสองนาทีพี่เหลือแปดนาทีไปได้ถึงไหนกันครับมาดูกัน
speedrun ว่ะ speedrun ว่ะ
โอ้โหโดดโดดโดดช่วยกันอันเนี้ยมั่วๆไปเลยอ๋อไม่มั่วไม่ได้ว่ะต้องเก็บข้างบนนี่หว่าต้องต่อตัวกัน
อ่า
กระโดดมากระโดดมาทางขวา
ได้ปะ
เฮ้ย
ไม่ได้ว่ะติดเข้าไม่ได้ต้องช่องช่อง
พี่ไอพี่ไอขึ้นได้ป่ะพี่
ได้ขึ้นได้
สวยสวยสวยพี่
ไม่ได้อีกคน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 ใครได้ขึ้นหัวหน่อย
โอ้โห
โอ้โหผมเยอะไอ้นี่ได้อยู่แล้วไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่พี่
อ่า
ปวดหัวจังวะไอ้เหี้ย
เก็บล่าง
เอาข้างบนก่อนใครก็ได้มาต่อผมทีเดียวเอาข้างบนก่อนหน่อย
เนี่ยเนี่ยมาต่อใครก็ได้มาฝั่งนี้สักคนหนึ่งสีฟ้าก็ได้
กำลังไปกำลังไป
นั่นแหละ
ขึ้นผมขึ้นผมแล้วก็
ไปไปไป
ช่วยจิ๊บโบ
ไปไปแล้ว
กุญแจกุญแจอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกลาง
ประตูประตู
เปิด
ประตูเปิดดี
เปิดแล้ว
แดงเปิด
เข้าไปไอ้ยักษ์
กระโดดเด้งเด้งดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่ในพวก
ไปเอามันต้องสำเร็จสักวันหนึ่ง
นาทีเดิมกูตรงนี้แหละ
มาพี่พี่พิจารณามาตรงนี้หน่อยครับ
ย้ายเข้าไป
เสร็จแล้วนะฝั่งกูเสร็จแล้วนะ
ฝั่งนั้นหมดกุญแจมาเปิดคนนึงที่เหลือออกซ้ายหมดเปิดเปิดอ่าเข้า
เอ้ย
เข้าเข้าเข้า
มึงอีกแล้วปอนมึงอีกแล้ว
ผมผมเน้นความชัวร์ไงเข้าชัวร์ที่สุดท้ายก็ไม่เป็นไร
สามขีดสี่
โอ้ไปรูดเลย
เหยียบไม่ต้องปุ่มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยโอ้โห
คนขึ้นไปโอ้ต้องใช้คนละขั้น
ขึ้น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 
ข้างล่างคนเดียวพอมันไม่พอจริงๆต้องใช้ข้างล่าง
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอว่ะ
ใช่เอาใหม่เอาใหม่รีใหม่
ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เหยียบไปเหยียบไป
เหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมา
เหยียบไป
โอ้โหเอาไปบอลไปกูอยู่ข้างล่าง
ไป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 ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้เหรอได้เหรอ
ได้เวลาเพิ่มอยู่พี่ได้เวลา
ใช้สองโอ้โหเรียบร้อยใช้ขั้นละสองบอกแล้ว
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ลงมาล่างสุดลงมาล่างสุดอะลงมาล่างสุด
ล่างล่างสุดมันแค่คนเดียวไง
อย่าลากกุญแจมานะผม
ไม่ไม่
เอาไม่ไปอ่ะสีเทาใครอ่ะ
เออนะเอาไปช่วยข้างบนคนหนึ่งดิไปช่วยข้างบนเอาไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไอ้ข้างบนกุญแจจ้า
ไอ้ปอนอะไรของมันวะ
เอาไงเอาเงี้ยเอาไงอย่างเงี้ยไง
ไม่ล่าง
ล่างสองชั้น
ล่างปล่อยคนเดียวพอล่างคนเดียวอ่ะผมต่อให้ขึ้นไปเลยทีละคนให้หมดไม่ต้องใครไปข้างล่าง
พี่ขอไปบนสุดแล้วกัน
ชั้นบนสอง
เฮ้ยขึ้นไปขึ้นขึ้นเก็บหัวไป
โอเค
เก็บไปเก็บไปเก็บไปไปไปเลยปะเนี่ย
เฮ้ยมามา
เฮ้ยต้องอีกคนคนข้างบน
สีเทาสีเทาขึ้นมาข้างบน
มานี่มานี่ไอ้สีเหลืองมานี่ไอ้สีเหลืองมานี่
ใช้คนเดียวใช้บนสุดแค่คนเดียวสีเหลืองขึ้นไปเลย
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เกิน
เนี่ยครบแล้ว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 
สีแดง
ครบแล้ว
สีแดงไปไม่ได้สีแดงใช่อุ้ย
สีแดงอะไรสีแดงไม่ใช้
ได้
อย่ามั่วเพื่อน
อ้อย
กูเจ็บใคร
สวยสวย
แล้วมึงไปแล้วมึงไม่ทิ้งไอ้นี่ไว้ใครไปลากมาทำไม
ไม่ เจ้าหน้า
แล้วมึงไปลากมาด้วยทำไมเนี่ย
ชนะทำไมไม่เข้าอ่ะชนะ
มันเข้าไม่ได้มึงเห็นไหมน้ำ
ชนะถ่วงทีมอ่ะพี่
พี่ชนะต้องทำแมวหน่อย
ไอตัวถูถือมาไอสัตว์
ชนะแม่งถ่วงทีม
ไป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 
นั้นต้องสีแดงขึ้นแบงบนครับสีแดงต้องขึ้นแบงบนครับสีแดงต้องขึ้นแบงบนสีเหลืองคนเดียว
อ่ะพร้อมนะไป
ไป
เบาๆ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งชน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 
ไม่ให้ให้กุญแจลงไปก่อนให้กุญแจลงไปก่อน
กุญแจลงมาก่อน
ไข
เดี๋ยวอ่ะข้างล่างปล่อยลงมาก่อนข้างล่างปล่อยลงมา
ดันดันดันให้สุดพอพี่ให้มันล่วงอ่ะ
ให้มันล่วงทับกัน
นี่มันอัจฉริยภาพจริงๆเลย
เฮ้ยยังไม่ยากนี่หว่า
เออ
ไม่ใช่
โอ้เคลียร์หมดแล้วพี่ดูดิ world clear เคลียร์เกมโลก
เนี่ยเอามันมีแค่นี้เลย
ไม่
มันมีแค่นี้ถูกไหม
ผมผมไม่ชอบอันนี้ไม่
มันคืออะไรเนี่ย
มันใช้เชือกพี่มันมันมันจะเป็นเลเซอร์มันจะเป็นเลเซอร์พี่
แปลว่าคนที่มีต้องนำอ๋ออ๋อพี่ชนะพี่ชนะพี่ชนะ
ไปครับ
หืม
พี่ชนะต้องไป
ลงเลยเออดันไว้พี่ดันไว้
โอเคอันนี้เป็นเลเซอร์ง่ายๆ easy
อ่ะ
ต่อตัวดิต่อตัวดิ
ต่อตัวต่อตัว
สีเขียวต้องอยู่บน
ต่อตัวต่อตัว
อ่ะ
อ๋ออยู่ได้นะ
ตาย ไม่มึงเอาเอาสีเขียวไปอยู่บนสุดก่อนเลยเฮียเมื่อกี้เอาสี
เอาสีเอาสีที่มันมีข้างบน
เฮ้ยกูนำกูนำกูนำเองกูนำเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวสีฟ้านำก่อน
กับตับยา
ต่อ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 เป็นขั้นบันไดไปแล้วก็ให้กูขึ้นเป็นคนสุดท้าย
ไอ้ยาไอ้ใครไอ้ชนะ
ชนะเป็นชนะไปเลยชนะชนะถ่วงทีมอีกแล้ว
โทษโทษกูตาลายให้กู
ชนะนำชนะนำชนะนำ
ไปไอ้ย่าขึ้นคนสุดท้าย
มาขึ้นสีม่วงเออขึ้นสีม่วง
เอาเอา
เฮ้ยถอยมาอีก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 ถอยมากว่านี้ถอยมากว่านี้ตั้งใหม่ตั้งลำใหม่ถอยมาอีก
พีไอพีไอพีไอผมขอไม่ใช่พีไอดิไอ้ย่าดีกว่า
ไม่ต้องถอยมากกว่านั้นอีกไม่งั้นมันชนเลเซอร์
ก็ไอปอนมันไม่ถอยอะมึงเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยให้หน่อยดิ
ไอปอนมึงเป็นไรเนี่ย
เฮ้ย
เอาเนี่ยถอยแล้วเนี่ยเอา
เอา
ขึ้นดิ
เอา
เอา
ขึ้นอีกขึ้นไปอีกชนะขึ้นไปอีก
ไม่
ปอนขึ้นไป
เอ้ยไม่พี่โล่นี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ต้องไอ้นี่เออ
เออแล้วค่อยกลับมาให้ตรงกัน
เอาให้ตรงก่อนพี่เอาให้ตรงก่อนเอาให้ตรงก่อนเอา
ถอยให้ตรงก่อนถอยให้ตรงก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวสีชมพู
ลูกหนึ่ง
สองเลยต้องมีข้างบนสองคน
มันต้องยืนสองบอกแล้วนี่ไงกูยืนไงรอบนี้
เดี๋ยว
ได้สีเขียวลงก่อน
กูโดดนะอย่า
เพิ่ง
ตายหมดอ่ะกูเนี่ยเอาไปต่อกันไหมสีแดงกับสีเหลืองอ่ะค่อยขึ้น
เออใช่
ไม่ไปไปก่อนดิสีแดงกับสีเหลืองค่อยขึ้น
อ่ะมา
เดี๋ยวกูตั้งเป็นฐานเองคนนึง
เอาเป็นสองแถวก็ได้นะพี่จริงๆอ่ะ
เอาใครฐาน
เออมันสองแถวก็ได้เพราะมันแบ่งเป็นสองสองล็อต
ดูไอ้ปอนก็ยังอยู่ที่เดิม
ไม่ผม
ขยับหน่อย
ข้างบน
มึงก็ไปข้างบนก็
มึงก็ไปขึ้นข้างบน
ขึ้นข้างบนนั่นข้างขวานี่มึงจะไปทางไหนเนี่ยเอา
ขึ้นขึ้นมาข้างบน
เขาต่อเป็นสองแถว
สองแถวสองแถว
ไปไกลๆแก๊งกูครบแล้ว
สองกรุ๊ปสองกรุ๊ป
เออ
เอาขึ้นไปไปไปต่อ
ยืนยืนให้ตรงยืนให้ตรงหัวเออ
ไม่สองแถวเราแยกเลยเราแยกกันเลย
ไปแล้วนะ
ไอ้ปอนเหยียบเข้าหัวกูโอเคไป
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
กูกว่าจะผ่านเนาะ
ไอ้ไอ้ชิดชิดก่อนให้สีแดงโดดลงไปอ่า
เออ
อ่ะหมานี่หว่า
ไอ้บอย
ไม่ไม่ไม่หลังไม่หลังรอบนี้ไอ้เขียว
เออกูเข้าพร้อมกันไอ้ควายเข้าพร้อมกันอะไร
เอาหมาเอาหมาทั้งกู
หมา
เข้าพร้อมกัน
ก็พร้อมกันก็หมาทั้งกู
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ้นี่อย่าชนอย่าชนอย่าอย่าไปหน้าเกิน
ยามก็รีบเกิน
โทษโทษรถกูแรงเกิน
รถมันแรงว่ะรถมันแรงว่ะ
ต่อเป็นแถวแนวตรง
อย่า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 บีไอบีไอ
เฮ้ยไอ้ย่าอีกแล้วมึงนะ
ไม่เราเราไปแค่กลางจอพอพี่ไม่ต้องเกินกลางจอ
โทษทีแบบเครื่องพี่มันแรงไปหน่อยวะชอบเล่น
เรียงเป็นเรียงเรียงเป็นแถวเรียงเป็นแถวกลางจอกลางจอกลางจอ
ดูสีตัวเองนะ
อือดือดือเจ็ดคนชนเนี่ยเนี่ยให้มันให้มัน
ไป
แล้วกูไปไหนอ่ะ
ไม่ผ่าน
ครับ
ผ่านแล้วเหรอ
ไม่ผ่าน
เอาไม่ผ่านเหรอ
ไม่ผ่าน
หายหนึ่งหายหนึ่ง
อ๋อโดนโดนโดนฉากกินโดนฉากกิน
งั้นงั้นต้องขยับหน้ามาหน้าหน้าอีกขยับมาหน้าอีกขยับมาหน้าอีกเพราะว่าเมื่อกี้
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งแน่ไปกับปืนเลยนะ
เอายี่แม่งเหล็ก
ไปไปรีบมารีบมารีบมาชนะรีบมา
ข้างหน้าก็ชนหลังก็ชน คือเราต้องรีบต้องต้องส่งคนไปเก็บกุญแจด้วยคนหนึ่งต้องส่งคนไปเก็บกุญแจคนหนึ่งเมื่อกี้
ได้เลยกลัวสายเองกลัวไวเชื่อไหมตัวกู
ขึ้นขึ้นขึ้นพี่ไอ้ขึ้น
พุ่งมานะ
พุ่งเลย
ชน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 
ลงล่างเลยลงล่างเลย
ไอ้เหี้ยไวเกินใครมันดันหลังกูถอยหลังไม่ได้เมื่อกี้
ไอ้ปอน
เราอย่าพุ่งดิ
ไอ้ปอน
เลย
ไม่มีคนมันดันหลังกูเมื่อกี้กูถอยหลังไม่ได้ ผมอะไร
ผม
เดี๋ยวผมอะไร
เดี๋ยวผมไปเก็บกุญแจให้พี่
อ่าโอเค อย่าด้านหลังนะอย่าด้านหลังย่านะ
พยายามอยู่เป็นก้อนกันไหมข้างหลังโอ้ย
เฮ้ยระวัง
นาอยู่ไกลเกินใคร
อย่าไกลมากเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวโดนฉาก
มันมันมันเดี๋ยวมันโดนข้างบนนะดิกูโดนสีแดงกดไว้ ก็คือกูไปหน้าเกินจะนู้นนะดิ
นั่นไง
ไม่ชนะมึงอ่ะมึง
ไม่ใช่คือสีแดงมันอยู่ตรงกลาง
แถวละสามไม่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 บินบินบินในระดับแถวละสามให้หัวมันชนกันอย่างเงี้ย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 
เออได้
อ่ะกดอ่ะลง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 
แล้ว
โอ้โหลงก็ลงช้าชิบหายเลยสีเหลือง
เออ
ไอ้สีเหลืองอยู่มึง
สีเหลือง
ติดหัวมันติดหัวเออค่อยๆจัดกันไอ้เหี้ยค่อย
สองคนสองคน
โอเค
ลงลงลง
เหี้ยแม่
ผมโตไอ้
คนอื่น
ไม่ลงชาติหน้าเลยอะปาล์ม
เฮ้ยผมลงเร็วสุดแล้วอ่ะผมอยู่ล่างอ่ะผมจำแบบได้แล้ว
นั่นไง นั่นไง
ไอ้ปาล์มอีกแล้วปาล์มอะไรเนี่ย
โอ้โหพี่ดันผม
ไม่ไม่พอพอพอเจอพอเจอที่กั้นเราพุ่งกดพุ่งไปหน้าสุดให้หมดเลยพอดันเสร็จแล้ว
หัวจ่ายมันเลย มึงจะไปแกล้งกันทำไมเนี่ย
ปาล์มปาล์มเล่นอย่างเออ
เอ้า
ตอนไม่ไม่เอางี้ดีกว่าพอเราเจอที่ชนปุ๊บเรากดไปหน้าให้ตรงแล้วก็พุ่งไปหน้าให้หมดเลยมันจะได้เสร็จเร็ว
ตายรอบนี้ต้องสำรวจตัวเองแล้วนะว่าเป็นคนเอ๋อหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าจ้าจ้าอย่า
ไปไปพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยเร็วเร็วเร็ว
พุ่งไปเก็บกุญแจ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว เออเออเอง
หรือว่าคิม
แล้วไม่เป็นไรไม่รู้นะไอ้พวกโลภกุญแจนะเห็นคนอื่นหยิบกุญแจนะไม่ได้นะตัวเองต้องอยากได้ด้วย
ไม่ไม่มันมันอย่าไปใกล้กัน
ใครหันหลังอ่ะมันดูดไปเลย
โอ้ยอย่าเหยียบกูสิ
โอ้ยเหลืองเออ
มันขึ้นไม่ได้ไม่รู้กันเหยียบ
ก็ด่านนี้อย่างด่านเดียว อี พี หนึ่งอะกูบอกเลย
ยากจัดเฮ้ย
หัวกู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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพุ่ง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 
พุ่งใครเก็บใครเก็บ
เก็บเองเก็บเองเก็บเอง
ขึ้นมา
ไป
โอ้โหแม่งไม่ให้กูขึ้นอีกไอ้เหี้ย
ยากจังวะ
ดันเสร็จถอยหลังเลยไม่อยู่เลย
ดันเสร็จถอยหลังนะครับ
ขึ้นบนนิดนึงขึ้นบนนิดนึง
เอาถอยแล้ว
จอนจอนเดี๋ยวเก็บกุญแจเองครับ
เดี๋ยวกับหลังเดี๋ยวกับหลัง
ไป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 
ขึ้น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 
ไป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 
โอเค
ไอ้ยา
นี่
มันมันมีคนมาบังหัว
บังหัวอีกแล้ว
มันกระเถิบขึ้นไม่ได้เมื่อกี้
งั้นงั้นย่าเก็บกุญแจนะ
ไอ้เกมเกมปวดหัวที่เป็นอะไรกูว่าเลย นี่มันเกมทำลายมิตรภาพ
ดันมาดิดันมาดิหลังเกิน ไอ้ยาเก็บเรา
เก็บเองเดี๋ยวเก็บ
โทษที
โอ้พี่ไอ้
ครั้งแรกตายครั้งแรก
เดี๋ยวจบด่านนี้ตัดไปก่อน อี พี หนึ่งแล้วเล่นต่อ ยาวบอกเลย
ปอนน้ำปอนน้ำปอนน้
นิ่งไว้ยานแม่ยานแม่
ำยิ้มแล้วบุก
เฮ้ยเฮ้ยแล้วใครเหยียบ
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเก็บแจนะสีเหลืองสีเหลืองลงไปเก็บกุญแจสีเหลืองลงไปเก็บกุญแจ
สีเหลือง
โอ้โหไม่ทันไม่ทัน
ไม่มีไม่มีใครรีบดันหน้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้
มันมีคนเหยียบหัวกูไง
อยากดันหน้าแต่ไม่มีใครโคตรสามัคคีเลยเกมนี้
ผมขึ้นไม่ได้ถ้าขึ้นก็คือตายอ่ะเมื่อกี้
ที่จริงเรายืนเรายืนเป็นฟันปลา
ไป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 
ดัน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 
ดันดันดัน
ไอ้ย่าไปเก็บดิ
เก็บไปแต่ระเบียบแต่ระเบียบ
ขออยู่หลังสุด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 
ขอซอกกลางหน่อยขอซอกกลาง
ไม่มี checkpoint ด้วย
โอ้สีแดงโอ้
สุดยอด
ใครใครใคร
ยากว่ะยากว่ะ
ใครเล่นสีแดงครับ
ชิโบชิโบ
มองมันซะดีๆว่ะอุ้ยแม่งโดดอยู่หัวเอ้า
มองสีตัวเองดี
มองสีตัวเองเลยอย่า
เตรียมดันครับเตรียมดันเตรียมดันครับเตรียมดัน
ๆไปดัน
ดันเร็วๆใครเก็บใครเก็บ
กูเก็บแล้วกูไปหลังสุดเอง
เอ้ยโอ้โหโอ้โหผมขึ้นไม่ได้
ไอ้หน้ามึงขวางน้องไอ้สัตว์
คือถ้าพี่เก็บกุญแจแล้วก็คือพุ่งไปให้หมดเลยเดี๋ยวไปอยู่หลัง
มามากูเก็บเอง
ไม่ได้ผมพุ่งไม่ได้ผมติด
คนอื่นอยากพุ่งพุ่ง
ไออยู่ตอนแรก
ยายเป็นเออพี่เป็นเออเลย
กูดูตัวปอนอยู่กูดูตัวปอนอยู่เมื่อกี้กูลืมกูลืม
สีฟ้าสีฟ้าเหมือนสีช่องตัวเองแท้
ๆกูดูดูตัวปอนอยู่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ปอนพูดเลย
ๆโอ้ย
กูจะพุ่งมากับปอนเลย
เตรียมดันเตรียมดัน
อันนี้ผมไม่เก็บกุญแจนะ
ดัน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 
ผมเก็บเองผมเก็บเองแล้วพุ่งไปเลยนะทุกคนอ่ะ
ไม่ทัน
ก็ไอ้ย่ามึงลืมดันนะเพื่อนเมื่อกี้ไม่กดรีบอ่ะ
กูดันเพื่อนแต่กูอยู่หลังสุดกูโดน
ไม่กดไม่กดพุ่งก่อนเมื่อกี้
มึงไม่กดพุ่งเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายเยอะสุดแล้วมั้ง
นะไอ้
มึงตายเยอะสุดแล้วเนี่ย
ด่านนี้ไม่เล่น
ไอ้ย่าไอ้ย่าอยู่หน้าเออกูอยู่หน้าก็ได้มากูเก็บเองมา
กูจะสิงมือแล้วเนี่ยไอสัตว์
ต่อเป็นก้อนไว้ดิต่อเป็นก้อนไว้อย่าต่อเป็นแถว
ดันดันดัน
ดัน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 
เก็บ
ไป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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ใครตายนี่ต้องกินแล้วนะ
ช้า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 
หัวชนหัวชน
ช้ากุญแจ
เออเร็วกุญแจ
เปิดเปิดไอ้ปอนเปิด
ไป
โอ้ยที่นี้ต้องเป็นของกูจริงๆนะอัจฉริยะ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ไอ้เหี้ย
โอเคครับอันนี้ขีดสามสี่ขีดสาม
ก็มันดีนะว่าจริงๆ
หอบแล้ว
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยอยู่เวลาอยู่ละอยู่ละอยู่ละใช่ปะ
ไม่มันมันน่าจะต้องการเวลาที่มัน
เท่ากันเหรอหรือยังไง
มันต้องการเวลา
อ๋อสาม
อ๋อนั่นไงมันมันต้องน้อยกว่าสามอ่ะแล้วก็มากกว่าศูนย์ก็คือสองกว่า
ยังไงวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
มันเป็นตัวเลขที่มีอยู่บนหัวเราอ่ะ
อ๋อมันต้องการเวลา
ให้ให้เหลือเป็นเลขทศนิยมของตัวเองเหยียบเลยสีม่วง
ยังไงวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เราเห็นไหมเลขบนหัวเราอ่ะมันจะมีลดลงเรื่อยๆซึ่งเลขพวกนี้พอรวมกันจะต้องน้อยกว่า สามจุดหนึ่งห้า แต่มากกว่าศูนย์ไงดูเลขของตัวเองที่อยู่ในทศนิยมอ่ะแล้วก็เหยียบเอ้ยเหยียบไม่ทันบอกไม่ทัน <laughs> ค่อยเหยียบเอาเองแล้วกันของตัวเอง
รวมกันให้ใกล้ที่สุดอะใกล้ศูนย์ที่สุดอะรวมร่วมมือกันให้กดตอนใกล้ศูนย์ที่สุดเฮ้ย
กูไปก่อน
ผมรีบไป
เฮ้ยเจ็ดวิโอ้โหนิดเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวกูกูขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
จุดศูนย์กว่าให้อยู่
ไม่ มันมันต้องรวมกันมันรวมกันมันรวมกันต้องเล็งให้ตัวเองกดใกล้ศูนย์ที่สุดอะ
เอาอีกเหี้ยหนึ่งเลยไอ้สัตว์
โอ้โหด่านนี้แม่ง
ต้องกดให้ใกล้กดให้ใกล้ศูนย์ที่สุดนะพร้อมกัน รวมกันห้ามเกินสามวิเลขทุกคน
ได้
โอเค
ได้ได้
ผ่านครับด่านแรกก็ชิวอะครับน้องๆใครเข้าช้าสุดก็เป็นคนหล่อแล้วกัน
เฮ้ย
กูอยู่หลังสุดเลยยันไม่
คนหล่อใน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 กลุ่มแลนดงอะ
แลนดง
แลนดงมาอีกแล้ว
แลนดง
อันนี้บวก
อันนั้นลบบวกเหยียบลบกับเหยียบบวกนี่คืออะไรวะ
อ๋อขนาดตัว
ลบคือเล็กบวกคือใหญ่
แอนแมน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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
เหยียบลบเหยียบลบ
ลบให้หมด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 
โอ้
ลบให้หมด
เอาทุกคนไปไปไป
ลบให้หมดมา
ตื้อ
แล้วมันใช้บวกเพราะอะไรวะอ๋อ
บวก
อ๋อมีมีบวกกับมีลบพี่
อ๋อต้องตัวเล็กหลายๆเดี๋ยวให้ตัวใหญ่มันเป็นตัวโอ้โห
กูกูว่าไม่ใช่ไอ้เหี้ยตัวเล็กตัวเดียวพอ
จะกระโดดถึงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ต้องเกาะหัวก่อนแล้วค่อยให้คนล่างสุดขยาย
เออ
เอาไปปีนหัวขึ้นไปปีนหัวขึ้นไป
ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่
เอาไป
ขึ้นไป
ขึ้นไปได้ไหม
ถึงเปล่า
ได้ไหม
เอาอย่างนั้นเอาใช้วิธีนี้ก็ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ทำไมมันใหญ่อย่างนั้น
เฮ้ยอย่าอย่าขวางกูเฮ้ยขอลงไป
ไม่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 กลับมากลับมาก่อนกลับมากลับมาให้หมด
ซ้อนมาซ้อนมาซ้อนมาได้แล้วเนี่ย
เอ้ยกลับกลับกลับมาให้หมดก่อนไอ้สีสีม่วงเนี่ยกลับมาก่อนกลับมาตรงลบให้หมดก่อน
มันต้องไปตามลำดับ
ไม่ไม่ไม่
ใหญ่ตามลำดับ
เออลบให้หมดก่อนแล้วก็ปีนขึ้นหัวสีเขียว
อ๋อปีนขึ้นหัวสีเขียวไปบวก
เดี๋ยวผม
ให้สีเขียวติดบวก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขยายคนเดียวพอ
เออนั่นแหละไปดิ
อ่ะเอาชิบหายแล้วอยู่บนหัวเลย
แล้วหัวกูตรงไหนแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วตัว
เอาแล้วกูตกมานี่เนี่ย
เอาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวเล็กอะมันเล็กยาก
ปุ่มหน่อยอยู่ห่างปุ่มหน่อยอยู่ห่างปุ่มหน่อย
ดูสีตัวเองครับดูสีตัวเองครับ
ทีละคนครับ
ตากูจะร้ายเนี่ยตัวเล็กทีเดียวเนี่ย
ตกลงเอาหัวใครเนี่ย
แดงขึ้นไป
เอามา
ขึ้นไปสีเทา
เออไปเลยไปเลยไปเลยได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้ว
ไม่
ขึ้นไปขึ้นไปก่อน
ได้อยู่
งั้นผมเหยียบแล้วนะ
เออเหยียบไปเลยเองเหยียบตัวโตเองได้อยู่แล้วนั่นแหละ
ไป
ไป
ต้องใช้หกคนเหรอ
ห้าคนนั่นน่ะพอดีเปล่า
ขาดอีกหนึ่ง
ไอปอนไม่ไม่ถอยมาก่อนเดี๋ยวไม่ไม่คนอื่นอยู่บนนั้นแหละเดี๋ยวกูให้เหยียบบนหัว
ไม่แล้วคนแล้วคนหลังสุดมันจะเข้ามาไงวะเนี่ย
เข้าได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงไปรับอะไร
มันอ๋อขึ้นมาเหยียบตัวใหญ่ขอยืมหัวหน่อยครับ
เอาเอารีบ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยเหลี่ยมมันเหลี่ยมเหลี่ยมมันหลอกตาย
ข้างหน้ามันเออ
ระวังตกเหลี่ยมมันหลอกตาย
ต้องรับปะจริงไง
ถอยไปดิโอ้
เออเออ
เอาทำไมมันค้างวะ
ไปเหรอตัวใหญ่ไปจ้า
ถอยถอยก่อน
ตัวใหญ่ไป
อ่ะขึ้นมาน่าจะโดดถึงแล้วมั้ง
ใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ยังมาได้เลยช่องนั้น
ไปลุย
เหมือนจังเหมือนจังเลี้ยงลูกอยู่บนนั้นเอาดิมาดันดิ
ตัวเจ
ดัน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 ฟูหล่นปั๊บอ่ะเหยียบเหยียบเสร็จปั๊บอ่ะเข้า
ไม่ได้เปิดช่องนั้นให้
กุญแจ
กูขอไปตัวเล็กก่อนเดี๋ยวเข้าประตูไม่ได้
เฮ้ยเข้าได้ตัวใหญ่เข้าได้ลองดิ
ลองดู
มันคือประตูวิเศษ
เข้าได้เข้าได้ตัวใหญ่เข้าได้ลองดูลองดู
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นกลางจอเกม
เดี๋ยวมันติด
ไอ้มันติดวะ
เฮ้ยก็
เข้าได้
แล้วเดี๋ยวไม่ใช่ไปด่านนู้นแล้วมันกลายเป็นตัวใหญ่นะ
มันจบแล้วจบแล้วไอ้เนี่ย
เวอร์เคลียร์อีกแล้ว
เฮ้ยอันดับหนึ่งของโลกไง
อันนี้คืออะไร
กากบาท
เฮ้ยเราข้าม